สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งผมโด่งสาธรนะครับคราวนี้ผมมีหัวข้อที่อยากจะมาแบ่งปันนะครับสิ่งที่ผมแบ่งปันไปนั้นนะครับผมไม่เคยบอกว่าให้ทุกท่านต้องมาเชื่อผมนะครับ ผมเพียงแค่ให้ข้อมูลและก็จากประสบการณ์ผมที่อยู่ในวงการพระเครื่องและสะสมพระเครื่องมามากกว่า30 ปีนะครับตั้งแต่คนเก็บพระธรรมดาจนมากลายเป็นคนขายพระบางคนก็บอกว่าผมเป็นเซียนพระก็ผมก็คงไม่เก่งขนาดนั้นแต่สุดแท้ที่ท่านจะมองนะครับแล้วก็ผมก็มีแฟนคลับติดตามอยู่มาตลอด2ปี ตลอด2ปีกว่านะครับก็ประมาณ 30,000 กว่าท่านที่กรุณานะครับ ให้เกียรติติดตามและเป็น FC ผมนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็จะมีข้อมูลมาให้ท่าน ท่าน ได้มาฟังผมท่านต้องใช้ พิจารณาพิเคราะห์และไต่ตรองว่ามันใช่หรือไม่มันอาจจะใช่บางส่วนหรือมันอาจจะไม่ใช่หรืออาจจะถูกบ้างผิดบ้างผมไม่ได้การันตีว่าสิ่งที่ผมพูดถูกแต่ท่านนะครับต้องฟังแล้วเอาไปพิคิดพิเคราะห์ว่าสิ่งที่ผมให้มันมีเหตุมีผลเพียงพอไหมนะครับหัวข้อในวันนี้นะครับพระหลักที่ราคาไม่แพงมีอะไรบ้างนะครับ เกิดไอเดียตรงนี้ขึ้นมาก็เพราะว่ามีความคิดตรงนี้ขึ้นมาที่อยากจะพูดก็คือเห็นคอมเมนต์บางคอมเมนต์บอกโอ้โหพวกคุณเป็นเซียนพระเล่นพระหลักก็เป็นล้านๆแพงอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากบอกว่าไม่จริงนะครับพระหลักถูกๆก็มีเยอะแยะครับมันอยู่ที่คุณเลือกเล่นนะครับนะฮะ พระหลักมีนะครับผมพูดไปเลยนะครับคือผมไม่มีสคริปต์นะฮะ พระหลักเนี่ยนะครับ ผมถัวเฉลี่ย ผมบอกแล้วว่าถัวเฉลี่ยนะฮะมันบวกลบได้ประมาณ 20,000 บาทท่านคิดว่าท่านมีเงินพอไหมนะครับมีพอไม่พอมันก็เป็นเรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของผมอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ผมเชื่อว่าคนที่เป็นนักสะสมพระเครื่องที่ซื้อพระ มั่วพระก้ำกึ่งพระวัดชัยเนี่ย เป็นร้อยองค์เนี่ยผมว่ามันเกิน 20,000 บาทอยู่แล้วใช่ไหมฮะถ้าท่านเอาพระเหล่านั้นเนี่ยนะที่มีความเสี่ยงสูงแล้วท่านก็ไม่เป็นไม่เก่งด้วยนะคนที่เก่งๆผมก็ไม่บังอาจไปอาจเอื้อม ไปยุ่งกับเขาอยู่แล้วเขาเป็นอยู่แล้วนะฮะแต่คนที่ยังไม่เป็นงูปลานะชาวบ้านทั่วไปนักสะสมมือสมัครเล่นแล้วยังเป็นมือสมัครเล่นแล้วยังเป็นมือใหม่ด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ซื้อวัดซื้อเสี่ยงซื้อสมเด็จซื้ออะไรเบญจะซื้อเสี่ยงไปเนี่ยผมว่าถัวเฉลี่ย100 องค์เนี่ยนะผมเอาองค์ละพันมันเป็นเงินเท่าไหร่แล้วนะครับ มันเป็นเงิน100,000แล้วมึงถูกไหมครับถ้าคุณเอาเงินสัก 20,000 นะฮะผมถัวเฉลี่ยขั้นต่ำของพระหลักทั่วไปนะฮะ ที่เล่นกันเป็นพระหลักแล้วได้รับการยอมรับจากวงการพระเครื่องเนี่ยถัวเฉลี่ยขั้นต่ำประมาณ 20,000 ถามว่ามีต่ำกว่า 20,000 ไหมมีเยอะแยะเลยคุณก็เลือกพระที่หย่อนสวยมาหน่อยที่ผมพูดว่า 20,000 เนี่ยค่าเฉลี่ยของพระเฉลี่ยประมาณสภาพสวยประมาณ 75% หรือสภาพประมาณ3 ใน 4นะครับของ 100% นะครับผมพูดประมาณ 20,000 เนี่ยคือถัวเฉลี่ยให้เห็นภาพความสวยประมาณ 75% ขึ้นไปนะครับนะฮะก็ท่านก็เลือกได้นะฮะพระหลักราคาถูกเยอะแยะไปครับถ้าอยากจะให้มันถูกกว่า 20,000 ก็เลือกสวยน้อยลงมาหน่อยใช่ไหมครับเยอะแยะเลยนะครับ พระ หลัก ยอดนิยมที่เขาเล่นกัน ในที่ราคาไม่แพงมีอะไรบ้างนะครับผมไม่ได้เป็นการชี้นำแต่ผมคิดว่ายกตัวอย่างได้เพราะว่ามันเป็นการยอมรับจริงๆแล้วก็เป็น worldwide ผมยกตัวอย่างผมต้องขอจดกลัวลืมนะอย่างเช่นพระสายวัดระฆังอย่างเงี้ยนะผมยกตัวอย่างเนี่ยนะครับ เราเล่นวัดระฆังรุ่นแรกไม่ไหวอยู่แล้วเป็นแสนเป็นล้านเป็นหลายๆล้านเราก็มาเล่น100 ปีกันถูกไหมตอนนี้สมเด็จพระระฆัง100 ปีกลายเป็นพระหลักไปแล้วนะครับจากเมื่อ10 กว่าปีก่อนนะครับกลายเป็นพระรองหลักยังไม่เป็นพระหลักแต่ณวันนี้สมเด็จพระระฆัง100 ปีนะครับ100 ปีเนี่ยนะฮะกลายเป็นพระหลักไปแล้วแล้วถามว่าเท่าไหร่นะครับถ้าคุณเลือก3พิมพ์แรก เสนโต ผมยกตัวอย่างเสนโตไข่ปลาเรือนเส้นได้3พิมพ์หลักแรกที่แพงเนี่ยนะครับก็ถัวเฉลี่ยนะฮะก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 อัพขึ้นอยู่กับฟอร์มพระและความสวย ถูกไหมครับอย่างถ้าเป็นเสียนโตก็แสนอัพไปหมดอยู่แล้วถ้าสวยผมพูดถึงสวยคือ 75% ขึ้นไปหมดนะผมถัวเฉลี่ยนะถ้าสิ่งที่ผมจะพูดไป แต่ถ้าเกิดคุณไปเล่นพิมพ์ที่ไม่ใช่3พิมพ์หลักมันก็ 7-8 พัน 6-7 พันเช่นพิมพ์ต้อพิมพ์แขนกลมพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเนื้อมันก็เหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเขาก็เล่นกัน 6-7 พัน 7-8 พันไม่ถึงหมื่นก็มีฮะ นี่ก็คือพระหลักคุณก็ไปเล่นได้นะฮะถูกไหมครับอย่างเงี้ยถ้าคุณคิดว่าคุณมีเงินน้อยกว่านั้นคุณเล่น100 ปีไม่ไหวคุณก็มาเล่น108 ปี ตอนนี้108 ปีก็เกือบหมื่นแล้วนะครับสวยๆเกือบหมื่นหรือถ้าสวยมากก็หมื่นอัพไปเลยนะฮะ ถ้าเป็นพิมพ์สวยพิเศษก็ 2-3 หมื่นสะไปเลยแล้วแต่ถัวเฉลี่ยเนี่ยนะครับก็คือเกือบหมื่นโดยถัวเฉลี่ยใช่ไหมฮะ คุณก็มาเล่น108 ปีตอนนี้108 ปีกลายเป็นพระหลักไปแล้วนะฮะ นะเพราะมันเล่น100 ปีไม่ไหวก็มาเล่นคุณไม่มีเงินคุณก็ไปเล่น118 ปีมันก็หลักพันแน่นอน ถูกไหมครับมันก็มีหลายพิมพ์ให้เลือก แล้วคุณจะมาบอกว่าพระหลักมันแพงไม่แพงครับนี่ผมยกสายวัดระฆังสายหลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่โต๊ะ นะครับถ้าคุณเล่นพิมพ์หลักๆมันก็ 20,000 30,000 ขึ้นไปอย่างเช่น ที่ผมชอบเลยก็คือยันดวงเล็ก พระสภาพ 75% ขึ้นไปก็ถัวเฉลี่ยประมาณ 20,000 บวกลบแต่ถ้าภาพ 100% ก็อาจจะถึง 25,000 ถึง 30,000 ก็ถัวเฉลี่ย 20,000 แล้วกันคุณซื้อไหวไหมครับ ยันดวงเล็กมหาเสน่ห์ 30,000 กว่า หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีถ้าคุณเล่นหลักวันนี้คุณไปเล่นรองหลักกว่านั้นที่เป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนพิมพ์เล็กพิมพ์สมเด็จพิมพ์สามเหลี่ยมก็ราคา 7-8 พันมีให้คุณเล่น ถ้าคุณจะเล่นเป็นพระหลักสายหลวงปู่โต๊ะเนี่ยผมยกตัวอย่างผมต้องจดกลัวลืมเอาสายหลวงปู่ทวดถ้าคุณเล่น ประมาณ 2-3 หมื่นคุณก็เล่น พุทธซ้อนปี09ปี11สภาพพอสวยเป็น 75% มันก็ 2-3 หมื่นคุณก็ซื้อได้มันเป็นพระหลัก ใช่ไหมฮะถ้าคุณไม่ไหวคุณก็เล่นให้มันหย่อนสวยลงมามันก็หมื่นกว่าบาท ถูกไหมครับนี่ผมพูดประมาณ 20,000 บวกลบนะใช่ไหมฮะคุณก็เล่นได้ถ้าเกิดคุณเล่น พระปู่ทวด 2-3 ไม่ไหวคุณเล่นไม่ไหวคุณก็มาเล่นพระรองหลักของหลวงปู่ทวดเช่น เม็ดแตงหรือพระหลวงปู่ทวดปี24ปี22พวกนี้ก็ 7-8 พัน 5-6 พัน หมื่นกว่าบาทก็มีให้คุณเล่นพวกนี้มันก็กลายเป็นพระรองหลักไปแล้วหรือบางส่วนก็เป็นพระหลักไปแล้ว มีให้คุณเล่นเยอะแยะเลยถูกไหมครับรุ่นเล่นทะเลซุงปี08ก็พระหลักพัน ถ้าคุณจะเล่นหลวงปู่ทวดเป็นพระหลักนี่ไหมผมยกตัวอย่างผมต้องจดเพราะมีเยอะ นะครับมีเยอะแยะเลยพระอีกอันหนึ่งที่หลักพันที่ถูกมากแล้วเล่นกันเยอะแล้วมีอยู่ใน YouTube มากคือ พระ25พุทธศตวรรษ25พุทธศตวรรษผมถือว่าเป็นพระหลักไปแล้วนะครับ คุณก็เล่นนะครับพระมันก็ 2-3 พันบาทโดยเฉลี่ยนะเนื้อดินเนื้อตะกั่วพอสวยก็ 2-3 พันแต่ถ้าคุณไปเล่นมีเข็มมันก็ หลายๆพันถ้าคุณไปเล่นมีเข็มสวยๆมันก็เป็นหมื่น มีให้คุณเล่นหมดเลยฮะเหลือ25พุทธศตวรรษถือเป็นพระหลักไปแล้วนะครับที่คนเล่นกันเวอร์ไวมากแล้วจำนวนการสร้างเยอะมากคุณไปเล่น25พุทธศตวรรษเลยผมก็เพิ่งทำ ก่อนหน้านี้สัก2คลิป25พุทธศตวรรษเนื้อดินก็ยังหลักพันอยู่สวยๆก็ยังหลักพันอยู่ถูกไหมครับ ฮะ ก็คุณก็ไปเล่นได้มันคือพระหลักแล้วฮะเพราะฉะนั้นอย่ามาบอกว่าพระหลักเป็นแสนเป็นล้านไม่จริงครับอันนั้นคือคนที่เขามีเงินเขาเล่นกันคุณเล่นไม่ไหวเราก็ไม่ต้องเล่นผมก็ไม่ไหวเหมือนกันเป็นล้านผมก็ไม่ไหว25พุทธศตวรรษอาจารย์โด่งก็เล่น นะครับก็มีคนมาแบ่งกับผมมาเยอะวันนี้ยังมีขายสนใจก็มาแบ่งได้ เข้ามาเรื่องการค้าได้ยังไงใช่ไหมฮะ25พุทธศตวรรษเป็นพระหลักครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเหรียญ2482เป็นแสน คุณก็เล่นพระประมาณสัก 60% เหรียญหลวงพ่อเดิม2482เป็นแสนแสน2 แสน3 แสน4 แสน แต่โดยเฉลี่ยพอสวยเนี่ยมันก็อยู่ประมาณแสนกว่าบาทแต่ถ้าคุณเล่นพระประมาณ 50% 60% มันก็อยู่หลักหมื่นคุณก็ได้หลวงพ่อเดิมแหละ คุณก็มาเล่นแหวนหลวงพ่อเดิม นะครับลงถมแหวนลงถมแหวนลงยาก็หลักหมื่นขึ้นอยู่กับความสวยคุณก็เล่นได้หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคคุณก็เล่นได้ก็หลักหมื่น ถูกไหมฮะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่คุณก็มาเล่นพิมพ์บวยๆหน่อยมันก็หลักหมื่น คุณก็เล่นได้ถ้าคุณจะเล่นแล้วพวกนี้เงินไม่หายนะเป็น ATM นะมีคนซื้อคุณเสมอถ้าคุณขายไม่แพง หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ที่เล่นกันระเบิดระเบ้อเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ยังมีขายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพระหลักที่ราคาไม่แพงก็ยังมีให้คุณเล่นเยอะเลยนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณจะปลอดภัยและเล่นพระตามสโลแกนโด่งสาธรเล่นพระหลักสวยแท้ดูง่ายเพราะหลักทั้ง4ข้อจะทำให้พระของท่านเป็นทรัพย์สินและมีมูลค่าตามกาลเวลาที่ผ่านไปก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับก็หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดไลค์เลยครับกดไลค์กดไลค์เลยนะครับนะฮะก็จะมีตรงนี้นะฮะเป็นบอดแคสต์กลมๆนะฮะมีเป็น400คลิปท่านก็คลิกตรงนี้นะหรืออาจจะมีตรงนี้อาจจะมีตรงนี้นะครับหรืออาจจะมีตรงนี้นะฮะเป็นคลิปที่เกี่ยวเนื่องกับคลิปนี้หรือคลิปที่น่าสนใจท่านคลิกเข้าไปท่านจะได้ดูเลยนะครับก็ หาออกแรงหน่อยก็ FC ครับพี่โด่ง FC ครับอาจารย์โด่งหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับสนุกสนุกกันครับอย่าซีเรียสครับสวัสดีครับเล่นตามกำลังนะ